หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราบอกว่ามันฝามันติดนะครับ เราก็เลยมาทำการคว้านรูข้างในนะครับ รูใส่เอ่อรูใส่มัดไฟนะครับ เดิมๆมันอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ ตอนนี้เราคว้านเข้าไป เพราะบวกอันเดิมมันต้องให้ได้ประมาณ แปด มิลนะครับ สี่จุดห้า บวก ห้า มันก็ต้องประมาณ แปดจุด เอ่อ ประมาณ เก้า แปด เก้า มิลนะครับ อันนี้จะได้ แปด มิลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวควันอีกนิดนึงก็คงน่าจะไหวแล้วครับ แล้วถ้าเราตัดตรงนี้ออกด้วย ตัด ตัดตรงปีก ปีกตรงนี้ครับ ออกให้มันต่ำเหมือนของบีดไปเลยนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่บอกว่าฝาเทน่าเอาไปใส่กับ เอ่อ ข้อที่เราแปลงมันไม่เข้าไม่ได้นะครับ เราก็มาทำการแก้ไขกัน ผมได้ไปทำการกลึงออกมาแล้วครับ พอกลึงมาเสร็จปุ๊บ จะสังเกตได้ว่า ตัวเนี้ยครับ มันเริ่มขึ้นมาชน ขึ้นมาสูงกว่าไอ้มัดไฟแล้วนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ต่ำกว่าเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดคร่าวๆให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวหาที่แทงลง ฟึบ ครั้งที่แล้วผมจำได้ว่า สามสิบเอ็ด จุดกว่าๆนะครับ ตัวนี้ อันนี้เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ กับ สามสิบเก้า ครับ แล้วมาดูของบีดนะครับ อาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำเดี๋ยว ของบีดอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ อันนี้ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า เดี๋ยวผมต้องไปกดมันลงอีกนิดนึงนะครับ ถึงจะใช้ได้ เอาเป็นว่าเราหาทางแก้ไขได้แล้วเนาะ ขอบคุณมากครับ แล้วก็มาสรุปอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่ตัดอะไรครบลงหมด ได้ขนาดหมดแล้ว เอาฝาเข้าไปแล้วยังไม่ได้ใส่มัดไฟก็ยังติดนะครับ มันติดล้อแม่เหล็กครับ ผมมาเห็นตอนสุดท้ายก็คือ เห็น เห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ยที่ปาดออกไปอะครับ มันเป็นรอย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ รอย รอยเขาหล่อมาครับ สูงขึ้นมา จริงๆมันไม่ได้สูงหรอก แต่ล้อแม่เหล็กเรามัน มัน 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 มันพุ่งออกมา เพราะว่า เอ่อ อาจจะในหลายๆกรณีเนาะ แต่ตอนนี้เราใส่เข้าไปแล้วมันไม่ติดแล้วครับ ก็คือใส่เข้าไปประกบปุ๊บสนิทแล้ว นี่ขันน็อตก็สนิท ไอ้สนิทเนี่ยมันยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ปัญหาคือถ้าหมุนแล้วมัน ถ้ามันขูดอะครับ ผมก็มือเดียวเนาะ ตอนนี้มันไม่มีสลักอันนี้ด้วย เดี๋ยว เวียนแล้ว เดี๋ยวนะครับ อ่ะ ตอนนี้คือไม่มีเสียงแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใส่มัดไฟดูแล้วเดี๋ยวจะประกอบเลย โอเคครับผม